สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะที่ติดตามMAYU799ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตา 12 ราศีนะคะเราจะมาเจาะความรักอย่างเดียวนะเราจะมาดูความรักนะ ทุกสถานะนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วคนที่คบกันแล้วก็รวมทั้งคนที่เป็นโสด มาดูแนวโน้มคาดการณ์ปี 2569 สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะสถานการณ์ของคนรักความสัมพันธ์อนาคตคุณจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังนะคะ เราจะมาดูชาวราศีพฤษภ นะพฤษภสำหรับMAYU799นะคะก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16พฤษภาคมถึง15มิถุนายน ราศีนี้จะเป็นธาตุดินนะคุณไม่ว่าคุณจะดูแบบลัคนาราศีนะ ดูได้นะแม้กระทั่งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะคะแต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคม คุณก็ยึดชาวพฤษภได้เลยนะ ชาวพฤษภนี่เป็นธาตุดินนะ ใครได้รักใครได้เป็นแฟนกับชาวพฤษภมีความรู้สึกอบอุ่นนะ ก็จะเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างจะ มีความรู้สึกดีอ่ะมันคือจะเป็นคนที่ได้คบแล้วมีความรู้สึกสบายใจนะถ้าชาวพฤษภเนี่ย นะคะ ในช่วงปี 2569 เนี่ย มันอาจจะเกิดปัญหาสำหรับชาวพฤษภหน่อยก็คือ คุณอาจจะมีโอกาสได้เดินทางหรือมีโอกาสได้เดินทางมากขึ้นไปมาหาสู่คนรัก หรือมีโอกาสได้เดินทางไปไหนมาไหนด้วยกัน นะคะปีหน้ามันเกิดสถานการณ์ของ คู่กรรมก็ได้ หรือวิบากกรรมที่คุณจะเผชิญกับความรักแม้ว่าคุณจะรักกันมากในปีหน้ารักกันมากนะคนรักนี่รักมาก คนเป็นโสดก็มีโอกาสพบรักคบรักด้วยความรักความเสน่หาเนี่ย คุณมีโอกาสเจอ นะคะ มันจะมีความวิตกกังวลหลายๆเรื่อง แม้กระทั่งเรื่อง การช่วงชิงหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะกับชาวพฤษภในปี 69 เนี่ย นะคะ แต่เขาก็รักชาวคือรักกันมากว่างั้นเถอะ แม้ว่าความสัมพันธ์หรือมันเป็นสถานการณ์ของวิบากกรรมเข้ามาก็ตาม นะคะมันก็ไม่ลืมมันตัดกันไม่ได้ มันไม่สามารถที่จะ เลิกล้างกันไป ถึงแม้ว่าจะมีความคิดวิตกของคุณต้องใช้ความเด็ดขาดในอนาคตนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามคุณต้องใช้ความเด็ดขาดคุณต้องมั่นใจ ที่จะตัดสินใจทำอะไรได้ในเรื่องของความรักเนี่ย นะ ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นปัญหา ลักษณะคือ อาจจะไม่เกี่ยวกับ คืออาจจะไม่มีเหตุผลหรือเป็นในลักษณะของการ เอาเหตุผลของตัวเองเป็นใหญ่ไม่ฟังประมาณนั้นนะไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือคนรักก็ตามคือมีนิสัยเด็กๆก็คือไม่รู้เรื่องพูดอะไรก็ไม่เคยยอมเข้าใจอ่ะ แต่มันก็ตัดกันไม่ได้นะในปีหน้าเนี่ย สถานการณ์ของคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วเนี่ยทุกอย่างนะ ครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ย อาจจะมีปัญหาเรื่อง คือมันมีความรู้สึกว่า รักกันมากไงมีความรักความเสน่หารักกันแบบมันมีอะไรมันทำให้มีความรู้สึกว่า ระมัดระวังควบคุมการมีบุตรขึ้นมานะถ้าคุณไม่พร้อมนะสำหรับคนที่มีครอบครัวเนี่ย แต่ถ้าคนพร้อมก็โอเคเป็นเรื่องที่ดี นะมันจะเกิดปัญหาในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยอาจจะมีปัญหา ระหองระแหงกันบ้างการเอาอกเอาใจกันน้อยเกินไป นะคะ บางท่านมีแฟนไกลๆถึงต่างประเทศเนี่ย นะ คนที่ มีครอบครัวเนี่ยจะมีปัญหา แล้วคนที่คบกันก็เหมือนกัน ต้องอดทนหน่อยนะคะบางท่าน อาจจะอาศัยธรรมะเข้าคมให้จิตใจสงบมีสติมากขึ้นนะ มันระมัดระวังนะการแบบขาดการติดต่อนะคุณต้องอดทนนะชาวพฤษภที่คบกันโดยส่วนมากจะ คบกันเนี่ยมันต้องอดทนที่มันหายเงียบไป เนี่ยบางท่านอาจจะมีโอกาสอย่างที่บอกอ่ะอาจจะมีการเดินทางมาไปมาหาสู่คุณไปก็ได้เขามาก็ได้ หรือมันเงียบไปอย่างเงี้ยเป็นอะไรยังไงต้องไปดูซิอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นต้องมีเหตุผลอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะ สถานการณ์บางทีอาจจะเกี่ยวกับภาวะหน้าที่การงานการตกงานหรืออะไรประมาณนี้แต่เราจะไม่พูดถึงดวงทั่วไปนะหมายถึงเหตุผลที่มันกระทบทำให้เพราะชาวพฤษภเป็นคนที่ไม่ชอบพูดอะไรมาก นะ ไม่ชอบพูดอะไรมาก ขอให้เข้าใจเขาก็พอเนี่ยมันเลยเกิดปัญหา คนที่เป็นโสดก็มีโอกาสพบรักนะ แต่มันอาจจะยังไม่ยั่งยืนเท่าไหร่ นะก็คือมันเป็นสถานการณ์วิบากกรรมคือมีคนเข้ามารักคุณในลักษณะรักด้วยรักความรักความเสน่หา อยากไปมาหาสู่อยากคบเป็นแฟนอะไรประมาณนี้ นะ ในครึ่งปีหลังเนี่ยคนที่มีปัญหากันมีโอกาสปรับความเข้าใจกันนะ แต่มันจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะสำหรับคนมีคู่ก็คือคนที่มีครอบครัวและคนที่คบกันเนี่ย ต้องอดทนบางท่านถึงขั้นบางที อยากจะจบอยากจะเลิกแต่มันก็เลิกกันไม่ได้เพราะมันตัดกันไม่ได้และปัญหาการปกปิดปิดบังบังซ่อนเร้นหรือปัญหารักซ้อนนี้เข้ามาแน่นอน มันเลยขาดความโรแมนติก แต่อย่างไรก็ตามมีโอกาสเริ่มต้นกันมีโอกาสปรับความเข้าใจแล้วก็เริ่มต้นชีวิต ด้วยกันหรือคนที่เป็นโสดก็ตามมีโอกาสพบรักแล้วก็เจอนะเพราะว่าคนที่เข้ามารู้สึกเขารัก มีความรักความเสน่หาในตัวของชาวพฤษภ นะคะ มันเป็นอย่างนั้นนะคะ สถานการณ์ความรักของชาวพฤษภเนี่ย มันเป็นสถานการณ์ของ วิบากกรรมเรื่องของความรัก จะตอบอย่างนั้นก็ได้ ในขณะเดียวกันก็ยังรักกันมาก มันจะต้องมีแบบเขาเรียกว่า คุณรักกันได้ไม่นานหรอกมันจะต้องมา สะกิดสะกิดหน่อยไอ้พวกวิบากกรรมมันเห็นคนมีความสุขไม่ได้เพราะฉะนั้นทำบุญนะแล้วแต่ความเชื่อนะคะ แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรแผ่เมตตาให้ตัวเองให้มีความสุข ชวนกันไปทำบุญนะเป็นความเชื่อนะคะทำแล้วไม่มีใครได้หรอกมีตัวคุณนั่นแหละได้ นะสิ่งดีๆความสุขมันจะเข้ามา มันอาจไม่เกิดเรื่องราวที่พูดเลยก็ได้ มันเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ เดี๋ยวก็จะมีการทำนายเป็นรายเดือนให้อยู่นะคะสำหรับดวงชะตาความรักของ12ราศี เพราะนั้นทำบุญส่งมันไปใครเจอแล้วก็ให้มันผ่านไปปีนี้ปีหน้าก็ให้มีแต่สิ่งดีๆ นะคะสำหรับความรักของชาวพฤษภ ถ้าจะว่าไปแล้วนะ สรุปโดยภาพรวมแล้วมันก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นกันที่ดีต่อกันอยู่มันเป็นสถานการณ์ของวิบากกรรมในเรื่องของความรักเข้ามานะครึ่งปีแรกก็ต้องระมัดระวังความขัดแย้งการทะเลาะหรือไม่เข้าอกเข้าใจกันไม่โรแมนติกไม่สนใจกัน นะครึ่งปีหลังก็มีปัญหาเข้ามาเหมือนกันนั่นแหละปัญหารักซ้อนเหน็ดเหนื่อยอดทน ต่อกันและกันแต่ยังรักกันอยู่ยังไม่ไปไหนกันเพราะมันไม่สามารถที่จะตัดกันขาด ต้องตัดสินใจนะต้องแน่วแน่ในการที่จะดำเนินชีวิตอย่างไรคนโสดมีโอกาสพบรักไม่ว่าจะเป็นครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลังมีโอกาสเริ่มต้น นะในเรื่องของความรัก นะมีโอกาสเดินทางไปมาหาสู่ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวคนรักก็ตามมีโอกาสที่จะเดินทางไปมาหาสู่กัน รวมทั้ง การช่วงชิงคนรักคืน ประมาณนั้นเพราะว่า คนรักเขายังรักมากนะ รักชาวพฤษภรักมากเลยนะมันก็เลยเกิดปัญหาไม่ เกิดปัญหาที่แบบว่ามันมีอุปสรรคมาบ้างมาสะกิดบ้างอะไรเห็นคนมีความสุขไม่ได้วิบากกรรมทั้งหลายแหละมันเป็นสถานการณ์ของ วิบากกรรมเข้ามานะเพราะฉะนั้น ชวนกันไปทำบุญอย่างที่แล้วแต่ความเชื่อนะ แต่ความเชื่อทานศีลภาวนานี่แหละ ทำแล้วคุณได้นะคะ คนที่มีครอบครัวอาจจะมีปัญหาเรื่องของการมีสมาชิกเพิ่มนี่แหละแต่ก็ยังรักกันมากอยู่ นะคะ คนที่คบกันเนี่ยต้องอดทนหน่อย นะคะ ต้องอดทนหน่อย นะ แต่ก็มีโอกาสปรับความเข้าใจกลับมาคืนดีกันคนเป็นโสดมีโอกาสพบรักแล้วเจอคนที่เขารักคุณมากด้วย นะคนที่อยู่ไกลกันหรือ มีโอกาสที่จะไปมาหาสู่กัน นะเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยความรักของชาวพฤษภ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวกับความรักที่มันมา ทำให้ปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นสิ่งเล็กๆน้อยๆก็คือมันไร้เหตุผลมันเอาแต่ใจตัวเองเนี่ยก็ตัดมันไปนะทำให้วิตกกังวลหลายๆเรื่องเพราะนั้นสกัดมันออกไปให้มันเกิด ในความรักของเรา นะเพราะนั้นมันเป็นเรื่องที่ต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไหนก็คือตัดกันไม่ได้นะปีหน้าเนี่ยอย่างไรก็ตามก็จะมีการทำนายรายเดือนให้อยู่นะคะอย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้มีคลิปดีๆมาฝากท่านอีก ก็ รอทำนายการทำนายเป็น รายเดือนให้นะคะ โอเคนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีค่ะ